ช่วงที่ สอง ของเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ เรายังคงอยู่กับประเด็นเรื่องของการจัดโซนนิ่งค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราได้เห็นภาพรวมของการจัดโซนนิ่ง แล้วก็ความสำคัญและก็ประโยชน์ของการจัดโซนนิ่งแล้วนะคะ ในช่วงนี้เราคงต้องมาสอบถามท่านรัฐมนตรีกันค่ะว่า ถ้าเราจัดโซนนิ่งแบบนี้และทำได้จริงทั่วประเทศทั้งประเทศ คิดว่าผลผลิตจะล้นตลาดไหมคะ
ตรงนี้ฮะที่เราคาดหวังว่า ถ้าเราจัดโซนนิ่งพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงพาณิชย์เข้ามาช่วยเราเรื่องการตลาด ในส่วนของผลผลิตที่ออกมาไม่น่าจะล้นตลาด ที่ไม่น่าจะล้นตลาดเพราะอะไร
อืม
เพราะว่า พอเราจัดพื้นที่โซนนิ่งเนี่ยเวลานี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้รับในจากทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ สามารถจะบอกเราได้ว่า สินค้าเกษตรแต่ละตัวเนี่ยอยู่ที่ไหนในจังหวัดตัวเอง
มีตัวเลขบอกชัดเจน
มีตัวเลขบอกว่าพื้นที่ทั้งหมดในกี่ไร่
ค่ะ อืม
ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยก็รู้อีกอะว่า
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างแล้วออกเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
ประเด็นก็คือว่าออกเมื่อไหร่
ค่ะ
พอเขารู้ว่าออกเมื่อไหร่เนี่ย เรามีฐานคำนวณจากทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรให้ว่า ผลผลิตแต่ละเกษตรเนี่ยแต่ละแต่ละอันเนี่ยเวลาที่ ออกดอกติดลูกกว่าจะแก่ใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ผลผลิตที่เริ่มต้น
เท่าไหร่
กลุ่มแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทยอยออก
ค่ะ
มันจะพีคในเดือนไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการจัดการการตลาดที่ชัดเจนนะวันนี้เนี่ยเขารู้ว่า
อืม
คนที่ซื้อสินค้าไอ้ซื้อผลผลผลิตเกษตรในแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยเป็นใคร
ค่ะ
มีแหล่งรวบรวมที่ชัดเจนแล้วเนี่ยถ้าคุยกับกระทรวงพาณิชย์ได้แน่นอนนะครับว่าให้มีการประสานนะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะมีการนำผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรออกมาแล้วก็กระจายออกไปได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่บริโภคภายในประเทศแล้วก็มีมีมีปริมาณการบริโภคประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันออกไปในแต่ละปีแต่ละปีที่ออกมาเนี่ยถ้าอยู่ในปริมาณที่เป็นการบริโภคประจำภายในประเทศก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
ในกรณีที่ผลิตแล้วก็มีการรวบรวมเพื่อการส่งออกหรือผลิตแล้วออกมานอกพื้นที่เนี่ยเราก็ให้ข้อมูลกับทางเกษตรจังหวัด ว่าจะต้องแจ้งข้อมูลฐานมาที่ส่วนกลาง
อืม
เราตั้งศูนย์ข้อมูลที่ภาคที่ส่วนกลางที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่
ค่ะ
เราจะรู้ว่าผลผลิตเกษตรแต่ละตัวเนี่ยออกในช่วงเดือนไหนแล้วก็ปริมาณเท่าไหร่
อืม
ในพื้นที่ไหนที่ไม่มี
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมกับทางทางบิ๊กซีก็คุยกันว่า เราจะบอกให้รู้ว่าผลผลิตเกษตรจะออกช่วงไหน
อืม
นะครับอย่างช่วงช่วง เดือนนี้นะฮะลำไยเริ่มออกแล้วนะครับแล้วก็จะไปพีคอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะเริ่มลำไยจะเริ่มออกแล้วตัดถัดไปก็จะเป็นเรื่องของสตรอเบอรี่ในภาคเหนือนะครับไล่ลงมานะฮะ
ค่ะ
พอผลผลิตตรงนี้ออกมาปั๊บเนี่ยเรารู้พื้นที่ปั๊บเนี่ยก็จะมีแหล่งรวบรวมพอแหล่งรวบรวมแล้วก็บอกบิ๊กซีว่าเอาบิ๊กซีนะคุณไปรวบรวมสินค้าอยู่ตรงนี้นะคุณเอารถจัดเข้าไปรับมาแล้วคุณเอามากระจายออก
ค่ะ ไปรับมา ค่ะ
บิ๊กซีมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแห่งทั่วประเทศเขาก็จะกระจายสินค้าออกไปแต่เขาต้องการคือหนึ่งคือขอคุยกับเกษตรกร
อื
เราก็หาผู้แทนเกษตรกรเป็นผู้รวบรวม
ค่ะ
หรือว่ามีพ่อค้าในพื้นที่ที่ทำอยู่แล้วรวบรวมแล้วก็มาให้ราคากับพี่น้องเกษตรกรอย่างเป็นธรรมนะบิ๊กซีก็จะไปซื้อของ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็จะกำหนดคุณภาพ
อืม
นี่ก็นี่ก็คือเริ่มกระบวนการในการที่ว่าเกษตรกรไม่ใช่ว่าผลิตอะไรก็ได้
อืม
แต่ผลิตแล้วต้องมีคุณภาพ
ค่ะ
เรื่องของการใช้ปุ๋ยการเตรียมดินล่วงหน้าเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่กระทรวงเกษตรต้องบอก อย่างช่วงอย่างช่วงลองกองที่กำลังกำลังออกเวลานี้เนี่ยนะครับ
กำลังออก
เกษตรกรเนี่ยจะต้องได้รับการ อบรมโดยทางทางทางเจ้าที่กระทรวงเกษตรเขาก็จะบอกตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ ค่ะ
บอกตอนนี้คุณต้องเตรียมดูแล้วนะต้องให้ปุ๋ยนะต้องเตรียมดูแลกิ่งดูแลทรงนะ
อืม
นะครับแล้วพอช่วงเดือนกรกฎา สิงหาพอเริ่มติดดอกเริ่ม
ค่ะ
ดูดูการเป็นเป็นลูกกรอบเป็นลูกปั๊บเนี่ยก็ต้องไปดูตัดแต่งดูว่าอันไหนที่เก็บกิ่งไหนไว้
ค่ะ
มันก็จะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นช่อใหญ่ ก็จะประมาณได้ว่าต้นหนึ่งนี้มีกี่ช่อ
อืม
เนี่ยตรงนี้ที่ที่เราเคยทำกันมาเนี่ย
คำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้ชัดเจนค่ะ
มันเห็นเลยว่าผลผลิตจะออกมาเท่าไหร่
อืม
นะถ้าเราเอาของพวกนี้ออกมาได้แล้วก็มีมีมีแหล่งรวบรวมที่ชัดเจนอย่างเวลานี้กรมส่งเสริมก็มีเป็นศูนย์รวบรวมผลผลิตเกษตรชุมชน
ค่ะ
อยู่ในอยู่ในหมู่บ้าน เขาก็จะรวบรวมผลผลิตตรงนี้ออกมาแล้วก็มีคนมีพ่อค้าไปรับซื้อก็จะกระจายสินค้าออกมานั่นก็หมายความว่าถ้ามีการวางระบบการตลาดรองรับเรื่องของการการผลิตเนี่ย
ค่ะ ที่ดี
มันก็จะจบ
ค่ะ
มันไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาตรงจุดนั้น
ค่ะ
หรืออย่าง
ในประเทศดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีปัญหา ในระดับต่างประเทศ ในอาเซียน หรือว่าในระดับโลกเนี่ย
อืม
เราต้องมีการเพิ่มหรือว่ามีการโรดโชว์เพิ่มขึ้นไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์กับเราต้องคุยกันไงฮะว่าสินค้าอย่างหกตัวเนี้ย
อืม
เรื่องของข้าวเนี่ยพาณิชย์เขารับเรื่องการตลาดเต็มตัว
ค่ะ
เดินไปแล้ว
อืม
เรื่องมันสำปะหลังตอนนี้พาณิชย์เขาก็เข้ามาช่วยนะครับข้าวโพดตอนนี้ยังไม่มีปัญหาถึงขนาดที่พาณิชย์จะต้องลงมาช่วยเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยผลการผลผลิตเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่ยังไม่พอบริโภคในประเทศส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารสัตว์เนี่ยก็จะรับไปทั้งหมด
ยังน้อยอยู่
นะครับอย่างเรื่องอ้อยนี่ก็มีข้อตกลงกับทางเป็นลักษณะของ contract farm กับโรงงานสกัดน้ำมันเอ่อโรงงาน น้ำตาล
น้ำตาล
ครับกับกับพวกเกษตรกรแล้วก็มีกฎหมายรองรับนะครับในสัดส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ อะไรต่างๆนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็มีระบบการวางพื้นที่เป็นโซน ของโรงงานน้ำตาลบวกกับทางเกษตรกรอยู่แล้ว
อืม
นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้มันมันมันเริ่มมันเริ่มมีมีกระบวนการจัดการที่ชัดเจน
มีความขับเคลื่อน
มากขึ้น ครับ
พร้อมกันบูรณาการร่วมกันมากขึ้น
ครับ ครับ ครับอันนี้อย่างกรณีของข้าวเนี่ยที่มองเห็นว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ข้าวที่ที่รัฐบาลลงไปดูแลเนี่ยมีโรงสีอยู่ทั่วประเทศ แหล่งรวบรวมข้าวเนี่ยมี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 อยู่กระจายอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วก็มีพ่อค้าที่ทำธุรกิจเรื่องข้าวเนี่ยอยู่กลุ่มหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วอีกอีกส่วนหนึ่งที่ที่ทางรัฐบาลเข้าไปไปช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยหรือเป็นพวกชาวนาอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นกระบวนการในการบริหารจัดการเนี่ยในส่วนของของรัฐบาลจะเข้าไปดูแลในส่วนที่ over supply หรือส่วนที่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็จะดูแลเรื่องการตลาดเขาก็มีการประชาสัมพันธ์มีการติดต่อกับเรื่องต่างประเทศ นะครับผลไม้ก็มีการมีการประชาสัมพันธ์ออกไปมีการจัดในงานแฟร์ต่างๆในหลายๆประเทศครับ
ค่ะ นอกเหนือจากพืชเศรษฐกิจที่นำร่องไปก่อนแล้ว หก ชนิดนี้นะคะ ในอนาคตข้างหน้าจะมีการเพิ่ม ตัวไหนบ้างคะ
ที่เพิ่มเนี่ยปศุสัตว์ชัดเจนแล้วว่าจะมีเพิ่มประมาณห้าตัว
ค่ะ
นะครับปศุสัตว์ก็จะมีเรื่องของโคนมนะฮะ
อืม
ซึ่งโคนมตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่า เราเป็นแหล่งผลิตโคนมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนตอนนี้ยกเว้นจีนนะฮะยกเว้นจีน
<chuckles> ค่ะ
ตรงนี้เราเราเราผลิตมากแล้วก็นมของเราเนี่ยขายออกไปรอบๆประเทศได้แล้ว นะครับคุณภาพนมของนมของนมเราค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับเรื่องโคเนื้อนี่ก็ก็มีกระจายทั้งในภาคอีสานทั้งในในในภาคเหนือ
อืม ค่ะ อืม
นะครับในส่วนของ <coughs> ไก่เนื้อก็จะมีอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง
ค่ะ
<coughs> แล้วก็ภาคอีสานอีกส่วนหนึ่ง สุกรก็จะมีแหล่งผลิตใหญ่อยู่ที่ทางอีสานตอนล่างนะครับอีสานตอนบน
แล้วก็ภาคกลางบางส่วน
กลุ่มจังหวัดหนึ่งแล้วก็ภาคตะวันออกกับภาคตะวันตก
ค่ะ
นะครับ ไก่ไข่ก็จะอยู่ในภาคตะวันออก
อืม
นะครับแล้วก็มีภาคเหนือกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะฮะ อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมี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 พื้นที่ที่เหมาะสมแล้วก็มีเรื่องของโลจิสติกเข้ามาผูกกับเรื่องของการจัดการเรื่องของของปศุสัตว์
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของพื้นที่ปลอดโรคระบาด ซึ่งขณะนี้ก็จะมีเขตแปดเขตเก้าของประเทศนะครับภาคใต้เป็นเขตปลอดโรคระบาดส่วนหนึ่งแล้วก็กำลังจะให้เขตสองเป็นเขตปลอดโรคระบาดอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการจัดของทางด้านปศุสัตว์ แต่ทางด้านประมงก็จะมีการกำหนดพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนบ้างที่จะเหมาะสมในการที่ทำประมง
อืม
ทั้งในส่วนที่เป็นประมงน้ำจืดแล้วก็ประมงที่ใช้ในในแหล่งน้ำธรรมชาตินะฮะแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ที่เลี้ยงกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการกำหนดพื้นที่ตรงนี้ออกมา
อืม
พืชก็จะเพิ่มนะครับในเรื่องของผลไม้
ค่ะ
นะฮะในเรื่องของพืชผักบางอย่างนะครับ
ผลไม้อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างพวกทุเรียนในพวกมังคุดนะครับมะอ้ามะม่วงอะไรต่างๆที่เป็นเป็นผลผลิตที่สำคัญ
ที่เป็นขึ้นชื่อของประเทศไทยตอนนี้ ค่ะ
แต่ผลไม้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของประกาศเป็นโซนรวมได้
อืม
เพราะว่าเวลานี้เนี่ยแหล่งผลไม้ใหญ่ของเราเนี่ยอย่างกรณีของลำไย ก็จะอยู่ที่ทางภาคเหนือสตรอเบอรี่ก็ภาคเหนือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับแต่พอมาถึงเรื่องของทุเรียนนะครับมังคุดเงาะ
หลายกลุ่มอยู่เหมือนกันนะคะ
นะครับก็จะมาอยู่ทางภาคตะวันออก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาคใต้ก็เป็นกลุ่มเดียวกับภาคตะวันออกเพราะว่าตนเส้นละติจูดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันฮะฮะ
อืม เส้นใกล้ๆกัน ค่ะ
ฮะแต่ว่าทางตะวันออกจะออกก่อนภาคใต้ออกทีหลัง แล้วเรื่องของลองกองก็มาลงภาคใต้
ค่ะ
ภาคลองกองนี่ก็พยายามจะดึงมาอยู่ที่ภาคตะวันออกนะซึ่งมีความชื้นอะไรต่างแต่ว่ายังสู้ พื้นที่ภาคใต้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผลผลิตที่ออกมาคุณภาพก็ยังสู้ภาคใต้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คิดว่าในภาพรวมของวงการเกษตรไทยสามารถที่จะแข่งขันกับประเทศอาเซียนได้ไหมคะ
อืม ในขณะนี้เนี่ยเราเหนือกว่าเขาทั้งในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของผลผลิตที่มีอยู่นะครับแต่ว่า พอพอ ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มสงบเรื่องเรื่องของเรื่องของ การทางด้านการเมืองลดน้อยลงไปนะครับทุกประเทศเขานิ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะหันมาเรื่องของ
นิ่งลง ค่ะ
ความเรื่องอะไรเรื่องของเรื่องของปากท้องของชาวบ้าน
ค่ะ
นั้นหลักก็คือการเกษตรเพราะตัวเกษตรคือเรื่องของอาหาร
อืม
นะครับนี่คือส่วนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็จะการแข่งขันตรงนี้ก็จะแข่งขันกันด้วยคุณภาพละ
ค่ะ ดูเหมือนว่าฟังแล้วก็ชื่นใจนะคะที่ประเทศไทยเราเนี่ยอยู่เหนือกว่าประเทศอื่นๆในประเทศเพื่อนบ้าน แต่เราก็คงวางใจไม่ได้ มีประเทศไหนไหมคะที่ตอนนี้เนี่ย อื้อหือ การแข่งขันสูสีกับบ้านเราเหลือเกิน
ณวันนี้เนี่ยจริงๆที่หลายคนกลัวคือเวียดนาม
ค่ะ
นะฮะแต่ผมมองว่าเวียดนามเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะสามารถที่จะแข่งขันกับเราได้ในหลายๆเรื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่เวียดนามเสียเปรียบเราก็คือภูมิประเทศของประเทศเขา
อืม
ภูมิประเทศของประเทศเขาเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ที่รับพายุนะครับเขาจะมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติทุกๆปี ถึงแม้ว่าผลผลิตเขาจะได้มากนะครับแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติทำให้ผลผลิตเขาเนี่ยไม่ได้เต็มที่
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คุณภาพของผลผลิตของเขาในเรื่องของอย่างตัวอย่างอย่างข้าวเนี่ยที่เราถือว่าเขาเป็นคู่แข่งที่สำคัญของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เรามองภาพว่าตรงนี้เนี่ยคุณภาพข้าวเขาเนี่ยยังต่ำของเรานะครับ
อืม
สิ่งที่น่ากลัวขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือพม่าพม่าเนี่ยเปิดประเทศใหม่หลายๆคนลงมาลงทุนในพม่า
เยอะมาก
แล้วก็การปรับตัวบุคลากรของพม่าต้องต้องต้องเรียนว่าคนพม่าอาจจะขยันสู้กับคนเวียดนามไม่ได้แต่คนพม่ามีวินัยไม่แพ้คนเวียดนาม
ค่ะ อืม แล้วเขาก็ดูตื่นตัวกันมาก
แล้วก็ ตื่นตัวครับมีความตื่นตัวสูงมากแล้วก็มีความรักชาติสูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่แพ้กันนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในกระบวนการในการจัดการของเขาเนี่ยจะไปได้เร็ว
อืม
แล้วพื้นที่ของเขาได้เป็นพื้นที่ที่ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์สูงมากแล้วก็เรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยดีกว่าบ้านเรา
ค่ะ
นะตรงนี้น่ากลัวในอดีตเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วพม่าคือผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
อืม
ครับวันนี้เนี่ยพม่าเริ่มมีการศึกษาวิจัยเรื่องของข้าวมีการพัฒนาพันธุ์ข้าวขึ้นมาแข่งกับเรา
ค่ะ
นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ถ้าจะมองไปในอนาคตอันไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับไม่ไม่เกินสิบปีเนี่ยนะครับก็เขาอาจจะเป็นประเทศที่มีเป็นคู่แข่งที่สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวคิดของการจะวางตัวเองทางด้านการเกษตรใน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 ภูมิภาคตรงนี้เนี่ยเราคงจะมองประเทศไทยไม่ได้
ค่ะ
เราคงต้องมองไปในกลุ่มเพื่อนบ้านทั้งหมดในกลุ่มอาเซียนทั้งหมดว่าตัวยุทธศาสตร์ในเรื่องนี้เราจะทำยังไง
อืม
วันนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าในส่วนของการผลิตสินค้าอาหารนะฮะที่จะป้อนชาวโลกทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
จะมาอยู่ในเอเชียเพราะว่าเอเชียเนี่ยจะเป็นเป็นพื้นที่ที่ถือว่ามีการพัฒนาเป็นเป็นโลกใหม่ขึ้นมาแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีการมีความพร้อมในเรื่องการผลิตอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องคิดร่วมกันว่าในสินค้าที่เราผลิตได้เหมือนกันเราจะวางยุทธศาสตร์ยังไงในสินค้าที่เราจะมีตัวไหนที่จะโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาเราจะปรับปรับปรับตัวยังไง
ค่ะ
การพัฒนาเรื่องของสินค้าตัวใหม่ที่เป็นอาหารจากตัวพื้นที่พื้นฐานของอาหารหลักนะครับ
อืม
จะปรับเปลี่ยนไปเป็นยังไงนะครับ
หลายคนตั้งคำถามว่า ในเมื่อผลผลิตต่างๆ มีลักษณะที่เหมือนกัน หรือว่าคล้ายกันแบบนี้เนี่ยจะเป็นการแย่งตลาดโลกหรือเปล่าคะ
อืม อืม นั่นคือสิ่งที่ต้องคุยกันฮะว่าตลาดทั้งหมดในโลกจากประเทศไทยหกสิบเจ็ดล้านคน
อืม ค่ะ
นะครับโดดไปเป็นหกร้อยยี่สิบล้านคนในอาเซียนนะครับถ้าสมมติว่าเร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 ามองว่า หกร้อยยี่สิบ ล้านคนคือตลาดของคนในอาเซียนด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเราเรามีการบริโภคภายในในในกลุ่มอาเซียนกระจายสินค้าที่เรามีอยู่เราก็มีความแตกต่างกันในบางส่วน
ค่ะ
แต่ว่าวัฒนธรรมใกล้เคียงกันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะบริโภคอาหารเหมือนเหมือนกันถ้าตลาดตรงนี้เพิ่มขึ้นได้ทุกคนเพิ่มขึ้นได้หมดนะครับเพิ่มขึ้นได้ในสัดส่วนเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะใช้ตัวหกร้อยยี่สิบล้านคนเป็นตัวฐานในการที่จะโดดออกไปให้กับเจ็ดพัน
ต่างหาก
ล้านคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับซึ่ง สามพัน ล้านคนในในโลกนี้ทานข้าวนะครับเราก็จะจัดระบบว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยควรจะขายกับเขายังไง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังคุยกันเรามีตัวอย่างอย่างเช่นกีวีโมเดลของของเอ่อของนิวซีแลนด์นะครับนิวซีแลนด์ขายกีวีคนเดียวในโลกตั้งราคาเองคนเดียวในโลกแล้วก็จัดการระบบของของกีวีทั้งโลกได้หมดแล้วก็เป็นของที่มีคุณภาพแล้วเป็นได้รับการยอมรับนะครับเรื่องของน้ำมันนะฮะโอเปกถามเรื่องของน้ำมันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มต่างๆเนี่ยในเรื่องของอาหารเนี่ยถ้าอาเซียนรวมกันแล้ววางแผนในเรื่องการการการขายสินค้าเกษตรในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
ขายตามคุณภาพตามมาตรฐานผมว่าน่าจะไปได้
อืม พูดถึงเรื่องของการจัดโซนนิ่งเนี่ยนะคะ นอกจากประเทศไทยเราตอนนี้ที่กำลังเริ่มอย่างจริงจัง
อืม
ที่เป็นรูปธรรมชัดเจน ประเทศเพื่อนบ้านของเราเริ่ม เริ่มบ้างไหมคะ หรือว่ามีบ้างไหมคะ
เขานั่งมองเราอยู่ เขานั่งมองเราอยู่ผมเรียนครับว่าเวลาที่มีการแข่งขันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราคิดแล้วเราเริ่มต้นทำเราเราก็ดำเนินการไปแต่ความเป็นคนไทยเนี่ยนะครับว่าการทำความเข้าใจการที่จะใช้ระบบในการที่จะให้ยอมรับกันได้เนี่ยใช้เวลา
อืม ค่ะ อืม
นะครับในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยระบบของเขาเนี่ยยังเป็นระบบที่กึ่งๆอยู่นะครับความที่เขาสามารถจะสั่งการได้เนี่ยการหันซ้ายหันขวาเนี่ยเขาจะเร็วกว่าเราแล้วยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าวันนี้เนี่ยโลกเปิดนะครับเมื่อโลกเปิดทั้งหมดเนี่ยองค์ความรู้ต่างๆมันกระจายไปแล้วก็ตามได้ทันได้เร็วมากเขาถอดแบบจากประเทศไทยไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาแบบของประเทศไทยเนี่ยไปใช้ในบ้านเขาทันที
ไปใช้ ค่ะ
นะครับเขาก็ปรับตัวจากคนของเขามีแบบที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดึงถอดเอาแบบตัวนี้ไปใช้เลย
ค่ะ
ก็จะเร็วขึ้นนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
มีความกังวลบ้างไหมคะ
ก็พยายามจะคุยกันกับหลายๆหน่วยนะครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยในส่วนภาคเอกชนต้องเป็นผู้นำให้กับเรา
อืม
ในกลุ่มอาเซียนเนี่ยหลายภาคเอกชนหลายหลายบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยไปเดินลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
ค่ะ
เพราะได้รับการตอบรับจากทางประเทศเพื่อนบ้านในการเชิญชวนให้ไปลงทุนอย่างไรก็ตามในช่วงระยะห้าปีนี้เนี่ยนะครับโดยศักยภาพของระบบการเงินของประเทศไทยยังแข็งความเชื่อมั่นตรงนี้ยัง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 ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในประเทศไทยยังได้รับการยอมรับสูงกว่าในประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นไปไม่แน่
<chuckles> จนถึงตอนนี้คิดว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาจับมือบูรณาการร่วมกันเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
เออผมคิดว่าตอนนี้เรามีความพร้อมระดับหนึ่งแล้วก็โดยศักยภาพของคนไทยนะครับต้องต้องเรียนว่าถ้าเราทุกคนร่วมมือกันดำเนินการเนี่ยผมว่าไปได้เลย
อืม
วันนี้เนี่ยโดยโครงสร้างของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ระบบการบริหารจัดการเนี่ยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหลักในพื้นที่เนี่ยนะครับการบูรณาการแม้กระทั่งเงินงบประมาณการบูรณาการคนในพื้นที่
ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยผู้ว่าทำดำเนินการได้
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการการกระจายอำนาจลงพื้นที่เนี่ยคือหัวใจสำคัญในการพัฒนา
ค่ะ
ครับ
สามารถมั่นใจแน่นอน
มั่นใจว่าไปได้ถ้าผู้ว่าลงมาช่วย
ค่ะ ทีนี้อยากจะให้ท่านฝากถึงเกษตรกรที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้ แล้วก็อยากจะเข้าร่วมในโครงการ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดโซนนิ่งและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
เขาสามารถที่จะปฏิบัติตัวได้อย่างไร หรือว่าจะสามารถติดต่อทางหน่วยงานได้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทางพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะครับถ้า ฟังข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำโซนนิ่งแล้วเนี่ยก็อยากจะขอคำแนะนำว่าให้ประสานกับเจ้าหน้าที่
อืม
เกษตรนะครับถ้าท่านอยู่ในเรื่องในในในกลุ่มของพืชท่านก็ถามกับทางเกษตรจังหวัดนะครับ แล้วก็ หรือหรือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดว่าในในกลุ่มพื้นที่ของท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนเหมาะสมกับการปลูกพืชอะไรตามกระบวนการที่โซนนิ่งที่กระทรวงเกษตรประกาศออกไป
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเป็นประมงก็ติดต่อประมงนะครับปศุสัตว์ติดต่อปศุสัตว์
ค่ะ อืม
ว่าพื้นที่ของตัวเองนั้นเนี่ยเหมาะสมที่จะดำเนินการในเรื่องของสินค้าเกษตรตัวไหน
ค่ะ
และถ้าไม่เหมาะสมนะครับจะขอปรับเปลี่ยนนะครับมีคำแนะนำอย่างไร
อืม
นะครับอันนี้ให้ปรึกษากับเจ้าที่อย่างใกล้ชิด
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือเกษตรกรกับตัวเจ้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องอยู่ใกล้กันต้องเป็นเพื่อนกันต้องร่วมคิดกันครับ
ค่ะ ต้องคุยกัน ค่ะ
แล้วก็ให้ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยประสานกับทางกระทรวงพาณิชย์และพาณิชย์จังหวัดเนี่ยในเรื่องของการตลาด นะครับแล้วก็ให้เขาประสานในในเรื่องของการที่จะมองมองมองแผนการผลิตในครอบต่อๆไป
ค่ะ
นะโดยมีตลาดรองรับที่ชัดเจน ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านฝากถึงทุกๆท่านที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้ค่ะถึงมุมมองของประเทศไทยในภาพรวมที่จะไปแข่งขันกับเวทีโลกได้นะคะ
ครับ เอ่อเรามองภาพอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือว่าถ้าประเทศไทยมีการปรับเปลี่ยน นะระบบการผลิตที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการมองภาพของการตลาดในอนาคตนะครับว่าเราจะเป็น ผู้นำในกลุ่มของอาเซียนหรือจะเป็นตัวที่จะใช้อาเซียนเนี่ยเป็นฐานในการที่จะผลิตเพื่อการการการบริโภคของคนทั้งโลก ครัวโลกครัวไทยเป็นครัวโลกนั้นเนี่ยถ้าเราปรับเปลี่ยนต่อเนื่องไปว่าถ้าเป็น ครัวของอาเซียนเป็นครัวโลกนั้นทั้งหมดนั้นด้วยได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องปรับวิธีการคิดใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ประชาชนคนไทยเองก็จะเริ่มเริ่มมาดูเรื่องของคุณภาพดูเรื่องของสุขอนามัยของตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
การพัฒนาการเกษตรต่อไปในอนาคตในเรื่องของ กรีนนะครับในเรื่องของการเกษตรสีเขียวในเรื่องของการที่จะผลิตที่เป็น zero waste นะครับของเสียที่หมดทั้งที่จะเกิดขึ้นในการผลิตทางด้านการเกษตรนั้นเนี่ยจะต้องมีการใช้ประโยชน์ให้สูงสุดในเรื่องของการจัดการเรื่องของพลังงาน
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็จะต้องมีความชัดเจนนะครับว่า เรื่องของ เกษตรสีเขียวเรื่องของ การผลิตที่ไร้มลภาวะ
อืม
นะครับเรื่องของการผลิตของสินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะครับเรื่องของการผลิตที่สินค้าที่มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นสินค้าเฉพาะสำหรับผู้บริโภคอันนั้น จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ คุณยุคลลิ้มแหลมทองเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ถึงการจัดโซนนิ่งค่ะ คุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะชาวเกษตรกรไทยก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่หน่วยงานทุกสังกัดทุกจังหวัดเลยนะคะ เพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และก็เวทีโลกได้อย่างยั่งยืนนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการเจาะลึกประเด็นร้อนแล้วนะคะ ดิฉันสุภิญญารูปคำดีลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ